สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปเดินเขาที่มุลาอิตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีสะพานควายเพื่อที่จะขึ้นรถตู้ไปจังหวัดตาก ตอนนี้รถตู้มาถึงแล้วเราเอากระเป๋าขึ้นรถตู้เรียบร้อยแล้ว คนเยอะมากเหมือนมีหลายกรุ๊ปทัวร์มากๆเลย การที่จะสะพายเป้มาที่บิ๊กซีสะพานควายนี่เหมือนแบบเป็นเรื่องปกติอะ คนเยอะมาก ตอนนี้ถึงที่จุดที่จะขึ้นรถโฟร์วีลแล้วตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วใส่ไอ้นี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นเกาะ ไม่รู้นะอ่านจากรีวิวมาแต่ว่ายังไม่มีใครใส่เลยมีเราใส่คนเดียวเขินมาก อันนี้ก็เดี๋ยวเอาปิดหน้าปิดตา ใส่แว่น ตอนนี้มาถึงด่านพม่าแล้ว รอด่านเปิดพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวยมาก ตอนนี้ถึง ฝั่งพม่าแล้วอยู่หมู่บ้านก่อนขึ้นเขามุลาอิ นะคะ หนาวมากจนควันออกเลย ช้ำไปหมดแล้ว โอ้โหเห็นข้างหน้าแล้วท้อ ฝั่งโน้นยืนแล้ว อ๋อ ต้องมีวิวนี่แหละที่ฮิวใจ นี่คือรถคันที่เรานั่งมา อันนี้ถึงจุดที่จะต้องเริ่มเดินไปจุดกลางเต็นท์แล้ว เต็มยศมาก จำได้ไหมว่าเป็นใคร อันอันเดอะนินจา หนักมาก จะแบกรอดหรือเปล่าไม่รู้ เป็นการแบกกระเป๋า ไปแคมปิ้งบนเขาคนเดียว ด้วยตัวเองครั้งแรก สู้ๆ ไปกัน
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
ฮัลโหล ตอนนี้ถึงที่กางเต็นท์แล้ว เหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่าเดินแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ อันนี้ทุกคนกำลังจับจองที่กางเต็นท์ส่วนเราก็จะไปเลือกแถวๆนี้แหละ ไปหาที่กางเต็นท์กัน เราได้ทำเลเหมาะๆแล้วคือตรงนี้ กางเต็นท์เสร็จแล้ว มาดูกันว่าเรา แบกอะไรมาบ้างแรก เสื้อผ้า ชุดชั้นในถุงเท้าเสื้อแขนยาว ชุดนอนแขนยาวขายาว ถุงนอน ทิชชู่แห้งทิชชู่เปียก แพมเพิร์ส ของขวัญจับฉลาก เครื่องอาบน้ำ เครื่องสำอาง ถุงดำ ขนม หมวกกับถุงใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้ว กระเป๋าเอามาทำคอนเทนต์ ผ้าถุงใส่ขึ้นเจดีย์ อันนี้คือบ้านของเราเก็บของเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นสัมภาระทั้งหมดที่ขนมาเอาออกจากกระเป๋ามาหมดเลย แล้วก็นี่ที่นอน ตอนจะกลับแล้วก็เอาพวกนี้ยัดเข้ากระเป๋าให้หมด นะฮะ เป็นระเบียบเรียบร้อย มีหลอดไฟแล้วด้วย แค่นั้น และนี่คือวิวหน้าบ้าน ชามกางเต็นท์เก็บของเสร็จแล้วเราก็จะมา <coughs> เติมพลังกันหน่อย สตรอเบอรี่ อินทผลัม แล้วก็ กราโนล่าบาร์ทั้งหลาย เพราะว่าที่นี่ต้องกินเจ ทุกคนดูบ้านของเรา นี่คือบ้านของเรา ความดีงามของทำเลนี้ก็คือจะไม่มีใครเข้าใกล้เราได้ เพราะว่ามันจะล้อมรอบด้วยหิน เนี่ยผู้คนก็จะขยับขยับไปตรงนู้น ตรงนู้น <laughs> แจ่มมาก แดดร้อนนะ แต่ว่าลมพัดมา มันก็เย็น แต่ว่าถ้าไม่มีลมอ่ะ ก็คือร้อนเลย ร้อนแดด วิวดีมาก ใครเอามากินแล้วไม่เก็บ เต็มเลย ตื่นแล้วงีบไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนชุดนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันว่าเป็นอย่างไร ก็คือทั้งอาบทั้ง ทำธุระอยู่ที่นี่หมดเลย
ใช่
ประมาณนี้ นะฮะ ตอนนี้เที่ยงเรากำลังจะเดินขึ้นไปดู เจดีย์ข้างบนว่า วิวเป็นยังไงบ้าง ทางเดินก็เอาเรื่องกันนะ ชันนิดหน่อย แต่ว่าเป็นทางลาด ไอเนี้ยลาดปูน เขาบอกว่า800 เมตร เดินเรื่อยๆ มั้ง ตอนนี้เรากำลังพยายามจะเดินไปตรงโน้นนะทุกคนเรามาจาก บริเวณนี้เดินลงมา พยายามจะไปตรงโน้น นี่คิดว่าน่าจะเป็นทางที่ใช่แต่ว่า ใช่หรือไม่ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ เดินเดินตามทาง ที่ไม่ค่อยจะชัดเจน ไปก่อน สวยนะ มาดิ แต่ทาง เดินยากเลยแหละแกเอ้ย แล้วก็มองไม่ค่อยจะเห็นทางด้วย แล้วจะกลับยังไงอ่ะ ใช่ใช่ไหม มันใช่หรือเปล่า ดูดูนู่น ฉันจะทำอะไรอยู่ตรงนี้ ลม มันรื่นหญ้านะทุกคน ว่าใกล้ความหวังแล้ว แต่ว่าก็ ใกล้หัวแตกเช่นกัน พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วต้องรีบไป ขาพลิกได้ง่ายๆเลยนะเองเห็นทางออกไหม นี่ทาง เราต้องปีนเหรอฉันมาถึงสันเขาที่ฉันต้องการแล้ว เหนื่อยมาก พระอาทิตย์จะตกลง แถวๆนี้ มั้ง เราก็เลยอยากได้แบบว่าฟีลแบบต้นหญ้าสีทองบริเวณนี้ เพราะว่าน้องมีดอกเป็นสีทองทองพอดี
Забираю права, забираю права, забираю права на твои чувства, чувства. Сквозь мои пальцы тянется лето, где бы ты ни был, здесь тебя нету. Я вспоминаю до рассвета, где бы ты ни был, там меня тоже нет. Перестань грустить, если мне нравится. Ну давай, встретимся там же, только не опаздывай. Да я все знаю, запутаны пальцы, глядя будто дикие танцы. Давай начнем с того, на чем все заканчивается. Где бы я ни была, мысли мои, вода, я же права, скажи мне.
ไปกินข้าวกัน จะเข้าห้องน้ำก็ต้องเดินไป จะกินข้าวก็ต้องเดินไป ไปกลับ2 โล สู้เขา เริ่มแล้วฮะ ทุกคน อาหารเจ อันนี้คืออะไรนะ ลาบเจ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เต้าหู้
เต้าหู้ผัด
กะเพราหมูทรงเครื่อง ปอเปี๊ยะทอด
ปลอม
ปอเปี๊ยะเจ เดี๋ยวกรุ๊ปเราจะทำการจับของขวัญ เย้พอดีเลยไม่มีใช้ เย้สตรูสตรูส
1 2 3
กี
1 2 3
อ๋อเขาสองคนสลับกันเองอ๋อไปแล้ว
ถ่ายก็ได้
ไม่ได้ทำบุญช่วงนี้
อุ้ย
ได้ gift voucher
ได้แก้วครับ
น่าจะต้องทำบุญเยอะๆในช่วงนี้
โอเคเอาใหม่ใหม่เลยยังต้อง
แล้วแก้ม
พี่ขุนครับ ก็เหลือ2 อันเราก็
ได้ก็ต้องจับ
โอเค1 2
โอ้โหเข้ากับกูเชียว
ขอบคุณนะครับ Happy New Year ทุกคนนะคะ
หนาวเกิน เหมือนไฟไม่ค่อยร้อนนะ เดินกลับเต็นท์กันค่ะทุกคน ใช่กินข้าวเย็นเสร็จแล้วกำลังกลับเต็นท์ ดีมีเพื่อนเดิน ไม่งั้นเหงาแย่ กูกูด้วย เต็นท์เราตอนกลางคืนวาวีไหม คนอื่นเขาจะมีพักพวก ตอนกลางวันสวยแต่กลางคืนวางวีนะ เข้าบ้านแล้วเราจะทำการเก็บของบางส่วน พรุ่งนี้เช้าจะได้ ตื่นมาดูหมอกถ่ายรูป แล้วก็ เก็บเต็นท์กลับเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะใส่ชุดนี้กลับเลย นะคะ นี่ไงเราเอารองเท้ากันหนาวมาด้วย เพราะตอนนี้หนาวมาก จะเป็นคนนุ่มนิ่มนี่ ใส่ก่อน เหนื่อยมากวันนี้ ที่เหนื่อยที่สุดก็คือจะเป็นการ นั่งรถโฟร์วีล คือเข่าเราช้ำไปเลยอะ เห็นปะเนี่ย แล้วก็ข้างนี้ ไม่ดิ เข่ามันกระแทกอะ เจ็บมาก เป็นการนั่งรถ3ชั่วโมง นั่งเฉยๆ3ชั่วโมงที่เหนื่อยที่สุดในชีวิต นั่งแบบเหนื่อยจนผลอยหลับไปบนรถอะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็กู๊ดไนท์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน แล้วก็รอลุ้นว่ามันจะมีทะเลหมอกหรือเปล่า สำหรับวันนี้กู๊ดไนท์ฮะ เดินมาฝั่งนี้มีหมอกด้วย ทั้งๆที่สายแล้วพระอาทิตย์ขึ้นโด่งแล้ว ดีใจจัง เติมพลังก่อนเก็บของลงไปกินข้าวนะคะ แล้วก็เก็บของเก็บแต่เรียบร้อยเตรียมตัวจะลงไปกินข้าวข้างล่างครับ ไป ขากลับ เหนื่อย เพราะว่าแบกของหนักขึ้นเขา ทุกครั้งที่เห็นธงนี่คือดีใจทุกครั้งเลย <laughs> ถึงที่กินข้าวเราแล้ว ถ้าทุกคนจะมาถามทัวร์ก่อนนะว่ากินข้าวที่ไหนกินข้างบนหรือว่ากินข้างล่าง โอเคนะ ข้าวเช้าเป็นข้าวต้มฮะ
ไม่ให้แล้วเนี่ยแน่เนาะ
ปลาต้องโก
ดูน้ำดิ
โอเคบ๊ายบาย
โอ้ย โอ้
ตอนนี้ถึงหมู่บ้าน ก็แวะกินน้ำกัน หมด ทางขยโยกขยเยกแล้ว แล้วก็เดี๋ยว จะกลับไปขึ้นรถตู้กันนะคะ ขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่รู้ที่ไหน ไปละ บ๊ายบาย
โอ้ my god อะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้แล้วข้ามไปนู่นอ่ะ ไม่ตอนมาเราข้ามน้ำแต่ว่าข้ามไม่เยอะ น้ำมันไม่สูงเท่านี้ ตอนแน่นๆนะ อ้า ยอด